แรงมาก
ว่าเหม็นจังไรกูไม่ได้อาบน้ำเนอะ
หลวงคำมี
จังไหน
บาดทะยัก ปื้อ ว้าว
ไปจะไหนอีกหมอ
โอ
ห้ลวงคำมี
ย มันเป็นจังไหนอย่าบอกดีๆกันนะ
มีหอดเขา
โอ้
ที่แค่ค้าง
ยเหี้ยขางแกบ่แม่นปูปลาแดกเนี่ย
หลวงคำมีเอาไหม
มาซ่อมโดนเนี่ย
เอาขาออกจากหลังหนูด้วยดิพี่หนูหนัก
โอ้ยอย่าว่าหนูต่อสุกวนแมวเป่า
หลวงคำมี
เบิ่งคักๆว่าแม่น้อง
โอ้
เบิ่ง
จะมาเอา
มันเห็นอย่างแน่นั่นน่ะ
มีหอนหนอนน้อย
ว้าย
มีหอนข้ามันหยิบ
เอียงก็แม่น้อง
ข้ามันหยิบ
เข้ามาหยิบ สีไหน
สีดำๆนั่นเนี่ย
โอ้ยบ่ว่าเป็นทั่วมันสิมีเข้ามาหยิบจะไหนมันหัวตะบิดมันหันนี่นะ
ใส่ดูนี่
ก็เฮ็ดหน้าจังสั่นบาดนี่หลวง
มันอย่างสั้น
บ่แม่นเข้ามาหยิบ
มันอย่างสั้นนะ
หมออีหลวง
ว้าย ช่วยด้วยช่วยด้วย หมอยไม่หลวงรักหลวงมีพอ
โอ
จ้าจ้าพี่บ่
้ย
จังไหนจังว่ามีหมอยเนาะ
เคยบอกเคยบอก
นมยิง
เพคะ
จัดการเราเขาไม่ให้เราอย่าไป
ป่านเจ้าของบ่มีเราอีเถา
ฮะ
เอาหยิบเพคะ
ล้นเบิดแล้ว
ว่าต้องมาสนใจเสียดกเสียกาเพคะเอาหญิงมานี่เพคะ
หุ่น
มันยังไงนี่นมยิง
ม่อมฉันน่ะว่าเคยสั่งเคยสอนจากเถื่อนในเพคะเอาหญิง
มันก็จะ
ทำนั่นน่ะ